สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนาๆน้องๆนักตกปลาทุกท่านนะครับวันนี้เจอกับเหนือเมฆ Fishing Channel เช่นเคยนะครับกับคอนเซ็ปต์ที่ว่าถ้าเหนือเมฆรู้โลกต้องรู้นะครับกับช่วงมีความรู้กับตู้แก้ว อี พี ที่ สิบสาม นะครับคลิปนี้จะทำให้เพื่อนๆน้าๆน้องๆนักตกปลาหน้าใหม่ๆได้เข้าใจวิธีการขึ้นชุดสายหน้าและวิธีการตั้งตกในลักษณะงานต่างๆผ่านตู้แก้วนะครับเช่นเคยนะฮะวันนี้ผมมีเทคนิคชุดสายหน้ามานำเสนอเพื่อนๆเช่นเคยนะครับวันนี้จะว่าด้วยเรื่องของชุดการตกแบบสองตะขอนะครับ balance แตะหนึ่งตะขอแล้วก็ balance ลอยนะครับหนึ่งตะขอนะครับในสไตล์ของคาตะซูระชินะครับข้อดีของการตั้งตกแบบสองตะขอนะครับชุดการตกแบบนี้เนี่ยจะเหมาะกับหมายที่เป็นลักษณะบ่อปลารวมนะครับบ่อเหมาหรือหมายธรรมชาตินะครับที่มีปลาหลากหลายนะปลาเบญจพรรณนะเช่นตะเพียนยี่สกนวลจันทร์ปลานิลปลาในนะครับปลาส้งปลาเล่งนะครับก็จะเหมาะมากๆนะครับเพราะว่าการตั้งตกแบบสองตะขอนะครับเราสามารถใส่เหยื่อได้สองประเภทนะครับไม่ว่าจะเป็นนวดนิ่มกับขนมปังหรือว่าเหยื่อสดนะครับกับเหยื่อ นวดนิ่มอะไรประมาณนี้นะครับก็การตั้งแบบสองตะขอนะครับก็จะช่วยให้เราหาตัวปลาได้ดียิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าสามารถใส่เหยื่อได้สองประเภทนะครับลักษณะงานก็จะเป็น balance แตะหนึ่งตะขอนะครับแล้วก็ balance ลอยหนึ่งตะขอนะครับเป็นแตะแบบเบาๆนะครับวันนี้เราจะว่าด้วยเรื่องของตกแบบสองตะขอนะครับก็ ตอบคำถามเก่าๆก่อนนะครับมีเพื่อนๆถามเข้ามาเยอะมากนะครับว่าเวลาเราไปหมายตกปลาเนี่ยเราควรเรียงชุดสายหน้าแบบไหนนะครับ จะตกด้วย balance ไม้ตายอะไรจะเรียงยังยังไงนะครับเพื่อหาตัวปลานะส่วนตัวของผมนะครับก็ถ้าผมไปหน้างานนะผมจะตั้งชุดการตกชุดแรกนะก็คือลักษณะงาน balance แตะนะครับผมจะตั้ง balance แตะเป็นอันดับแรกนะครับไม่ว่าจะไปบ่อเหมาบ่อแข่งหรือหมายธรรมชาตินะครับที่เหลือนะครับจะไล่ปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์หน้างานนะครับไม่สามารถบอกได้นะว่าจะต้องตกแบบนี้แล้วไปแบบนี้นะครับแล้วก็ไปแบบนี้หนึ่ง สอง สามมันเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะว่าแต่ลักษณะหน้างานเนี่ยมันจะแตกต่างกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องไล่หาเอานะครับสังเกตง่ายๆนะฮะเพื่อนๆถ้าไปบ่อเหมานะถ้าเราตกในลักษณะงาน balance แตะอยู่เนี่ยแต่เพื่อนๆด้านข้างนะฮะตกหน้างอหรือว่าตกไม้ตายแล้วเขากินดีกว่าเราเราก็ปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์นะครับก็ถ้าไม่รู้ว่าเขาตกแบบไหนแต่ปลาเขากินดีก็ถามเขาไปเลยฮะนักตกปลาส่วนใหญ่เนี่ยเขาแบ่งปันความรู้กันอยู่แล้วนะครับถามไปเลยว่านะครับนะตกแบบไหนวิธีการตกอย่างไรเซตเหยื่ออย่างไรถามได้เลยนะครับผมว่านักตกปลาเนี่ยส่วนใหญ่ใจกว้างอยู่แล้วนะครับถามได้นะครับก็ชุดการตกประมาณนี้นะฮะตอบคำถามนะว่าควรตกด้วยชุดสายหน้าแบบไหนนะครับก็ไม่สามารถตอบได้นะครับอยู่ที่สภาพสถานการณ์หน้างานนะครับแต่อันดับแรกส่วนตัวของผมคือ balance แตะก่อนนะครับแล้วก็ปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์หน้างานนะครับก็ประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวเรามาดูวิธีการขึ้นชุดสายหน้าและวิธีการตั้งตกกันนะครับในสไตล์ของคาตะซูรุชินะครับแตะหนึ่งขอ ยกเหยื่อหนึ่งขอนะครับ ครับผมเดี๋ยวเรามาดูวิธีการขึ้นชุดสายหน้ากันก่อนเลยนะครับก็สาย main หลักนะฮะจากปลายคันนะครับชุดการตกแบบนี้เนี่ยสามารถตั้งตกได้ตั้งแต่ระยะ สอง เจ็ด สาม หก สี่ ห้า ห้า สี่ หก สาม เจ็ด สอง นะครับได้ทุกระยะเลยนะครับก็สาย main หลักจากปลายคันนะครับ stop line ตัวบนสองตัวนะครับที่เสียบทุ่นนะครับแล้วก็ stop line ตัวล่างนะครับสองตัวนะใส่ไว้สองตัวชุดทุ่นนะครับตัวบนทำหน้าที่ mark ระดับน้ำจุดตกนะครับสองตัวล่างเอาไว้ล็อกตัวทุ่นนะครับใส่ไว้สองตัวเวลาเราวัดแรงๆตัวทุ่นจะได้ไม่เคลื่อนนะครับอ่าก็ประมาณนี้ครับตัวทุ่นวันนี้ผมจะใช้เป็นทุ่นเบอร์สองนะครับนะ ตั้งตกให้ดูนะเป็นทุ่นเบอร์สองนะงานเก้าข้อสีนะครับวิธีการเลือกตัวทุ่นนะฮะเพื่อนๆเพื่อนๆควรเลือกตัวทุ่นที่มีแรงยกตัวนะครับค่อนข้างดีนะครับนะใช้ทุ่นเบอร์ใหญ่หน่อยนะครับที่มีแรงยกตัวค่อนข้างดีนะครับเพราะว่าเราตกแบบสองตะขอนะ แรงยกตัวควรจะดีหน่อยนะครับนะก็เสียบเข้าไปเลยครับผมใช้เป็นทุ่นเบอร์สองงานของงานชุดสามดอกของเหนือเมฆฟิชชิ่งนะครับ ก็ตัวนี้นี่จะเหมาะกับระยะสองเจ็ดสามหกนะ เสร็จปุ๊บก็จะมาเจอ ชุดตะกั่วนะครับชุดตะกั่วผมใช้เป็นท่อพันตะกั่วเหมือนเดิมนะก็จะมี stop line ตัวบนหนึ่งตัวนะครับ stop line ตัวล่างหนึ่งตัวแล้วก็ท่อพันตะกั่วนะพันตะกั่วไว้เรียบร้อยนะเสร็จปุ๊บก็ลูกหมุนหนึ่งตัวนะครับเบอร์เล็กสุดนะเบอร์ สาม เอส นะครับเป็นลูกหมุนที่ใช้กับงานตกกุ้งบ่อปูนะครับตัวเล็กๆนะผมชอบใช้ลูกหมุนตัวเล็กนิดเดียวนะครับนะเสร็จปุ๊บนะครับตะขอใส่ไว้ได้เลยนะครับใส่ไว้ได้เลยนะตะขอสั้นนะครับปกติเนี่ยถ้าไปหมายจริงเนี่ยผมจะใช้ ตะขอสั้นยี่สิบห้าเซนนะครับประมาณยี่สิบห้าเซนตะขอยาวสามสิบเซนนะผมจะใช้ยาวหน่อยนะครับถ้าไปไปหมายนะอ่าประมาณนี้แต่วันเนี้ยตู้แก้วผมมันตื้นนะผมก็ใช้ประมาณสิบเซนนะครับกับสิบห้าเซนนะโดยประมาณนะสิบเซนกับสิบห้าเซนนะครับประมาณแบบนี้นะการตั้งตกแบบนี้ใส่ตะขอไว้เลยนะครับก็ประมาณแบบนี้นะฮะนะวิธีการเลือกตัวทุ่นแล้วก็ชุดใส่หน้านะครับก็ประมาณแบบนี้นะครับตะขอห่างกันประมาณห้าเซนนะครับเพื่อเราอยากให้ตัวยกเหยื่อนะยกจากพื้นประมาณห้าเซนนะครับตัวแตะก็แตะพื้นนะครับก็ประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวเรามาดูวิธีการตั้งตกกันนะครับวิธีการตั้งตกก็ง่ายๆนะครับเพื่อนๆเพียงแค่สองขั้นตอนสามารถตกจริงได้เลยนะครับ ครับผมเดี๋ยวเรามาดูวิธีการตั้งตกนะครับวิธีการตั้งตกขั้นตอนที่หนึ่งนะฮะก็คือการชั่งทุ่นกับตัวตะกั่วนะครับโดยการใส่ ชุดสายหน้าให้หมดเลยนะครับสองตะขอนะใส่ชิ่งหน้าให้ให้หมดเลยนะเสร็จปุ๊บก็รูดลาย stopper นะครับที่มีตัวทุ่นนะให้มาใกล้ๆกับชุดตะกั่วนะครับนะ อ่าเราจะโยนลงน้ำให้อยู่ในลักษณะทุกอย่างลอยหมดนะครับทุกอย่างลอยหมดนะถ้าไปตั้งหน้างานก็ให้ทุกอย่างลอยหมดนะครับ ลอยหมดนะแล้วก็ให้ ชุดตะกั่วกับชิ่งหน้านะฮะดึงตัวทุ่นให้อยู่ในลักษณะบน body ทุ่นด้านบนนะครับวันนี้ผมจะตั้งตกแบบแตะเบาๆนะครับแตะเบาๆนะประมาณแบบนี้นะครับนะให้อยู่บน body ทุ่นนะครับก็โยนลงน้ำเลย ลงน้ำเลยครับเอาสายเมนหลักลงไปหน่อยนึงนะครับเพราะว่ามันมีน้ำหนักร่วมนะ อ่าตัวนี้ยังไม่ได้นะครับนะตัดแต่งตะกั่วนิดนึง แต่งตะกั่วนิดนึง ดู ให้อยู่ประมาณบน body ทุ่นนะครับด้านบนนะ อ่ายังไม่ได้นะครับเพื่อนๆอีกนิดนึง ไม่ได้ ก็การ การตัดแต่งตะกั่วนะครับเพื่อนๆไม่ต้องรีบนะครับ ทำให้มันเนียนที่สุดนะเพราะว่าอาการทุ่นจะได้ออกมาชัดเจนนะครับไม่ต้องรีบตั้งนะครับ อีกนิดนึงนะฮะยังไม่ได้นะยัง ยังไม่อยู่ตรงคอ body นะ การตัดแต่งต้องใจเย็นๆนะครับเพื่อให้ตัวทุ่นออกอาการที่ชัดเจนที่สุดนะ ต้องใจเย็นๆนะครับ อ่าลองกดดูนะครับตะขอลอยลอยนะครับชุดตะกั่วนะอ่าบน body ทุ่นด้านบนนะแบบนี้ อ่าใช้ได้แล้วครับเพื่อนๆนะเดี๋ยวผมจะซูมตัวทุ่นให้เพื่อนๆดูนะว่าลักษณะจะเป็นแบบไหนนะเห็นไหมฮะเก้าข้อสีนะนี่ฮะระดับน้ำอยู่ที่คอ body ทุ่นนะครับเพราะว่าเราต้องการให้เป็นแตะลักษณะแตะเบาๆนะ อ่าสายเมนหลักนะฮะงองอนะ อันนี้ก็ชุดตะกั่วนะครับ นะ ชุดตะขอครับลอยนะครับสองตะขอนะเห็นไหม สองตะขอลอยนะครับอ่า ประมาณแบบนี้ฮะถือว่าใช้ได้แล้วครับ อ่ะจบลงไปฮะขั้นตอนที่หนึ่งนะช่างทุ่นนะครับกับตัวตะกั่วนะโดยการใส่ชิ่งหน้าทั้งหมดนะครับให้อยู่ในลักษณะลอยนะเห็นไหมสองตะขอลอยนะครับชุดตะกั่วนะครับ ตัวทุ่นนะ body ทุ่นด้านบนนะครับก็ จบลงไปนะครับขั้นตอนที่หนึ่งนะครับขั้นตอนที่สองนะครับก็คือการหาระดับน้ำจุดตกนะครับเราจะหาระดับน้ำจุดตกที่ตะขอยาวนะครับเพราะว่าเราต้องการให้ตะขอยาวลงไปแตะพื้นนะครับ นะลงไปแตะพื้นโดยการใส่ยางลบครับที่ตะขอยาวนะตะขอสั้นไม่ต้องทำอะไรกับมันนะครับตะขอสั้นนะปล่อยทิ้งไว้นะครับลักษณะก็แบบ แบบนี้นะฮะเห็นไหม นี่จำลองนะครับให้เป็นตัวอาหารนะลงไปแตะนะตัวนี้ลอยนะฮะห้าเตนนะประมาณแบบนี้นะเสร็จปุ๊บทำการรูด line stopper นะครับ เราจะโยนลงน้ำนะฮะจุดตกนะถ้าเป็นหมาย ที่เพื่อนๆไปตกนะครับหมายบ่อนะเพื่อนๆห้ามโยนสุดสายนะครับถ้าโยนสุดสายแล้วมันจะเป็นลักษณะลังนะครับให้โยนสัก เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ต้องโยนสุดสายนะครับ นะไม่ต้องโยนสุดสายนะครับ ก็ทำการ โยนลงไปเลยนะครับ เราจะให้ตัวทุ่นเนี่ยโผล่ห้าข้อสีนะครับนะผมจะให้ตัวทุ่นโผล่ห้าข้อสีเดี๋ยวจะบอกนะครับว่าทำไมต้องไว้ที่ห้าข้อสีนะ โยนลงไปก่อนครับเดี๋ยวผมจะบอกนะว่าทำไมถึงถึงต้องไว้ที่ห้าข้อสีนะ ตัวนี้ลงไปแตะแล้วนะครับยังไม่ได้นะ ลงอีกนิดนึงนะครับห้าข้อสีนะให้ตัวทุ่นโผล่ห้าข้อสีนะ ลงไปแตะนะครับห้าข้อสี ยังไม่ได้นะเป็นหกอยู่ นิดนึง ค่อยๆหานะครับระดับน้ำนะครับต้องค่อยๆหานะครับเพราะว่าเราต้องการให้ตัวทุ่นออกอาการที่ชัดเจนนะ อ่านี่ครับห้าข้อสีนะเพื่อนๆนะตามสูตรนะเห็นไหม ตะขอยาวลงไปแตะพื้นนะฮะตะขอสั้นลอยนะครับนะลอยในลักษณะลอยจากผิวน้ำห้าเซนนะครับนะตัวทุ่นก็โผล่ขึ้นมาห้าข้อสีนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าข้อสีนะชุดตะกั่วลอยนะครับก็ประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะซูมตัวทุ่นให้เพื่อนๆดูนะครับอ่าเนี่ยฮะขั้นตอนที่สองนะหาระดับน้ำจุดตกนะครับให้ตัวทุ่นโผล่ขึ้นมาห้าข้อสี เห็นไหมครับ นะครับชุดตะกั่วลอยนะครับ ตะขอนะครับตัวสั้นนะครับลอยนะฮะเห็นไหมสีชมพูเนี่ยนะฮะ นะตะขออีกตะขอยาวแตะพื้นนะครับลักษณะ เป็นลักษณะงานคาตะสุริชินะฮะแตะหนึ่งขอ แล้วก็ยกเหยื่อหนึ่งขอนะครับหรือว่าลอยนะจากพื้นห้าข้อสีนะครับห้าเซนนะ ประมาณแบบนี้ฮะถือว่าใช้ได้แล้วครับอ่ะจบลงไปฮะขั้นตอนที่สองนะครับนะ หาระดับน้ำจุดตกนะครับโดยการใส่ยางลบไว้ที่ตะขอยาวนะครับเพื่อลงไปแตะพื้นนะครับแล้วก็อีกตะขอก็ลอยนะครับชุดตะกั่วนะห้าข้อสีนะครับอ่าประมาณนี้ฮะสองขั้นตอนง่ายๆสามารถตกจริงได้เลยนะครับก็ทำไมผมถึงไว้ห้าข้อสีนะครับเพราะว่านะครับ ตัวตะขอลอยเนี่ยเวลาเราใส่เป็นขนมปังเนี่ยจะไม่มีปัญหานะก็จะอยู่ที่ห้าข้อสีเหมือนเดิมนะแต่เวลาเราใส่พวกไส้เดือนนะครับไส้เดือนหรือว่ากุ้งฝอยเนี่ยพวกนี้จะมีน้ำหนักนิดนึงนะครับอาจจะกดทุ่นลงมาเหลือสี่ข้อสีหรือว่าสี่ข้อสีครึ่งแบบนี้นะครับขึ้นอยู่กับตัวทุ่นว่ารับแรงยกตัวได้แค่ไหนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราใส่เป็นประเภทเหยื่อสดอ่ะทุ่นมันอาจจะกดลงมานิดนึงนะครับอาจจะกดลงมานิดนึงแต่ถ้าเป็นขนมปังนะครับมีความเบานะจะไม่ค่อยมีปัญหานะครับหรือว่าพวกใส่เป็นกลูเตนนะครับกลูเตนก็มีความเบานะครับจะไม่สามารถดึงตัวทุ่นจมได้นะพวกกลูเตนนะครับอาจจะใส่เป็นเหยื่อนวดนิ่มหนึ่งขอแล้วก็กลูเตนหนึ่งขอหรือว่าพวก ใยกระพุนนะครับใยกระพุนก็มีความเบานะครับจะจะจะไม่ค่อยหนักเท่าไหร่นะก็อาจจะกดทุ่นมานิดนึงนะครับก็นี่นี่คือเหตุผลที่ผมให้ ยกทุ่นไว้สูงหน่อยนะครับห้าข้อสีนะครับก็ประมาณนี้นะครับก็ชุดกันตกอะประมาณนี้ฮะตัวนี้ก็ใส่เป็นพวกเหยื่อหลักนวดนิ่มนะครับหรือพวก เหยื่อ ชิ้นเกี่ยวสำเร็จรูปนะครับใส่ได้นะครับก็หรือว่าจะใส่เป็นชิ้นเกี่ยวสำเร็จรูปสองอันเลยก็ได้นะครับเพราะว่าเหยื่อประเภทนี้เนี่ยจะมีลักษณะความเบานะแต่อาจจะกดทุ่นลงมานิดนึงนะครับเหลือประมาณสี่ข้อสีครึ่งหรือว่าสี่ข้อสีแบบนี้ก็ถือว่าตกได้นะครับเป็นงานลักษณะแตะหนึ่งขอแล้วก็ลอยหนึ่งขอนะครับตามสไตล์คาตะสุรชินะครับก็ประมาณนี้นะครับนะชุดกันตกแบบนี้ผมบอกไว้ข้างต้นแล้วนะครับก็ใช้กับหมายที่เป็นลักษณะงานปลารวมนะครับเพราะว่าใส่เหยื่อได้สองประเภทให้ปลามันเลือกกินนะครับปลาบางชนิดอาจจะชอบกินเหยื่อสดปลาบางชนิดอาจจะชอบกิน ลักษณะเหยื่อ เหยื่อหอมเหยื่อ นวดนิ่มนะครับแตกต่างกันนะครับปลาหลากหลายก็จะกินอะไรที่แตกต่างกันนะครับการใส่สองตะขอแบบนี้และตั้งตกแบบนี้เนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของการหาตัวปลาได้ดียิ่งขึ้นนะครับอย่างเช่นพวกปลาตะเพียนเนี่ยพวกนี้จะกินลักษณะโฉบเหยื่อนะจะมากินพวกที่มันลอยๆอยู่นะครับนะพวกแล้วไอ้พวกปลาในนะครับปลาปลานิลอะไรพวกนี้มันชอบดูดพื้นนะครับลงไปดูดพื้นก็จะกินลักษณะตะขอยาวนะครับก็การตกแบบนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการหาตัวปลาได้ดียิ่งขึ้นนะครับก็อย่างที่ผมเคยพูดไว้หลายๆคลิปนะครับถ้าเรารู้วิธีการตั้งตกที่หลากหลายเนี่ยแล้วปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์หน้างานนะครับที่ใช้นะกับชุดใส่หน้านะ จะเพิ่มโอกาสในการหาตัวปลาได้ดียิ่งขึ้นนะครับก็ชุดการตกแบบนี้นะฮะทางช่องก็หวังว่านะฮะคงเป็นประโยชน์กับนักตกปลาหน้าใหม่ๆไม่มากก็น้อยนะครับเพื่อนๆก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับก็ในช่องนะฮะยังมีชุดใส่หน้าอีกมากมายนะครับไม่ว่าจะที่ผมทำในตู้แก้วแล้วก็ไปทำที่บ่อนะครับก็มีร่วมๆสามสิบกว่าชุดใส่หน้านะครับเพื่อนๆสามารถเข้ามาหน้าช่องนะครับไม่ว่าจะเป็นทางเพจ Facebook แล้วก็ทาง YouTube นะครับเข้ามาในหน้าช่องแล้วก็ search หาได้เลยนะครับว่าเพื่อนๆอยากตั้งตกแบบไหนนะครับก็จะขึ้นมาเยอะเลยนะครับสำหรับชุดสายหน้านะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับเข้ามาหน้าช่องแล้วก็ search ได้เลยนะครับว่าอยากดูชุดสายหน้าแบบไหนที่ผมทำไว้นะครับมีร่วมๆสามสิบกว่าชุดสายหน้านะครับก็สุดท้ายนี้นะต้องฝากสินค้าของทางช่องไว้รอบหนึ่งนะครับ งานทุ่นนะครับก็จะเป็นชุดสามดอกนะเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเบอร์หนึ่งงานไร้สารเบอร์สองเบอร์สามก็สามารถตั้งตกได้ทุกลักษณะงานนะครับที่ผมเคยลงไว้ในช่องนะครับตั้งตกได้หมดนะเบอร์สองก็เหมาะกับระยะสองเจ็ดสามหกเบอร์สามก็สี่ห้าห้าสี่หกสามเจ็ดสองตกได้นะครับ มีแรงยกตัวค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ทุ่นบอลลูนวิ่งนะครับตัวนี้ตั้งตกได้ทุกลักษณะงานเช่นกันนะครับแต่จะเหมาะกับการตกระยะไกลนะครับสี่ห้าห้าสี่หกสามเจ็ดสองนะครับแล้วก็ มองระยะไกลเห็นเด่นชัดนะเพราะว่ามีเม็ดโฟมด้านบนสองตัวนะครับตัวล่างตัวนี้นะครับ เวลาเราไปเจอหมายที่เป็นคลื่นลมแรงๆนะครับตัวบอลลูนวิ่งนะฮะจะคอยซับแรงลมแรงคลื่นนะทำให้ตัวทุ่นค่อนข้างนิ่งนะฮะแล้วก็มองเห็นไกลๆชัดเจนนะ ทุ่นอีกตัวก็งานลอยนะครับบอลลูนงานลอยนะครับตัวนี้แล้วก็ทุ่นตกเปอะตัวเล็กนะครับตัวนี้ใช้กับงานไร้สารนะครับหรือว่างานตกลังนะครับตกเปอะนะตัวนี้นะแล้วก็ชุดเหยื่อนะครับชุดเหยื่อก็จะมีโปรโมชั่นให้เพื่อนๆลองนำไปใช้นะก็เข้าไปดูในหน้าช่องได้นะครับก็จะมี หัวเชื้อชิปเหนือเมฆสร้างกลิ่นที่แตกต่างนะครับไฮเกรดปลารวมเหนือเมฆนะครับตกได้ทั้งบ่อเหมาบ่อแข่งไม้ธรรมชาติได้หมดนะครับ ส่วนหัวเชื้อจะมีอยู่สองตัวนะครับก็แดงเหนือเมฆนะครับใช้เร่งกลิ่นนะเขียวเหนือเมฆนะใช้กับงานขนมปังนะครับตกสวายตกปลานิลนะมีตัวเป็นโดนนะครับเขียวเหนือเมฆนะแล้วก็ ตัวปิดเกมนะครับชิ้นเกี่ยวสำเร็จรูปกินกุ้งนะฮะตัวใหม่นะก็พวกนี้จะมีโปรโมชั่นนะครับเพื่อนๆสนใจก็เข้าไปดูที่หน้าช่องได้นะครับก็อย่างที่ว่านะฮะการทำช่องนะช่องของผมเป็นช่องเล็กๆนะครับรายได้จากทางช่องไม่ได้มากมายอะไรนะครับการขายสินค้าก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่จะทำให้ช่องของผมได้เดินทางไปต่อได้ยังไงก็ฝากเพื่อนๆอุดหนุนสินค้าของทางช่องไว้ด้วยนะครับก็สุดท้ายนี้นะฮะฝากไว้อีกอย่างเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์เกี่ยวกับปัญหาในการตกปลาหรือว่าอยากให้ผมทำคลิปในการตกปลาในลักษณะแบบไหนเพื่อนๆคอมเมนต์เข้ามาได้เลยผมอ่านทุกคอมเมนต์และตอบทุกคอมเมนต์คอมเมนต์ไหนที่เป็นประโยชน์กับนักตกปลาผมจะนำมาทำคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับสุดท้ายนี้ก็ต้องฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะนำมาลงไว้นะฮะไม่ว่าจะทางเพจ Facebook เหนือเมฆฟิชชิ่งนะฮะแล้วก็ทาง YouTube เหนือเมฆฟิชชิ่งชื่อเดียวกันนี้นะครับก็ยังไงก็ฝากกดติดตามให้ผมด้วยก็แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็คงต้องลาเพื่อนๆไว้เพียงเท่านี้นะครับกับความรู้ในตู้แก้วสวัสดีครับ